ชื่อมานพ เข็มเป้า ปีนี้ก็ อายุเข้าไป 66 ก็แก่น้อย อันดับแรกก็เป็นคอเลสเตอรอลสูง อยู่มาระยะหนึ่งก็ เป็นโรคมะเร็ง ต่อมน้ำเหลือง แล้วก็ ยังมีโรคแถมท้าย คือเป็นโรคตับแข็ง ตับแข็งระยะสุดท้าย พยายามบอกกับหลายคนว่า อย่าไปถามหาเหตุผลของคนดื่มเหล้าแรกๆก็อาจจะวันเว้นวันวันสองวันอะไร พอ มันเริ่มเข้ากล้านเข้ากระแสเลือดอยู่ตัวแล้วมันก็ ดื่มประจำละคู่กับวิถีชีวิตเลย กินแบบ ลากยาวจนกระทั่งสว่างก็มีตอนก่อนป่วยนี่ก็ยังไม่ได้เคยเลิกไม่ได้เคยคิดจะเลิกเลยแล้วก็อ้าวเหล้ากินไม่ได้ก็มากินเบียร์ เบียร์กินไม่ได้ก็มากินไวน์คนเห็นก็ละอาทำไงได้ครับมันคนกิน เป็นคอเลสเตอรอลสูง หมอบอกต้องกินยา double ดูรายการทีวีรายการหนึ่งนะ อาจารย์เอาเรื่องราวของสุขภาพมานำเสนอมาออก มันจะมีเรื่องการปฏิบัติตัวในการกินอาหาร มันจะมีเรื่องการ คั้นน้ำเอนไซม์ดื่มเพื่อสุขภาพ วิธีการคั้นก็ให้คั้นชนิดเดียววันหนึ่ง 3-4 ครั้ง ท้องว่างเมื่อไหร่เป็นดื่มมีโอกาสเป็นดื่ม พอเรา ปฏิบัติ แนวทางอาจารย์นี่ มันลดคุณหมองงเลยอ่ะ ตอนนั้นมันยังไม่สำนึกคิดว่าห่อเหินเดินอากาศได้อยู่ ก็หันมาใช้ชีวิตแบบเดิมกินแบบเดิม ช่วงนั้นน่ะเข้าใจว่า มะเร็งอ่ะมันอาจจะเกิดแล้วแหละ แต่ว่าเราไม่รู้ เพราะมันยังไม่มีอาการช่วงมากินอาหารมื้อเย็นมีอยู่วันหนึ่งคันคอไงเกานี่ตรงนี้ไปสะดุดก้อน นิดเดียว เหมือนลูกองุ่นผลตรวจออกมาโป๊ะเชะเลย เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง อื้อไปหมดทั้งตัวเลยคิดอะไรก็ไม่ออก ได้แต่รักษาตามอาการ มีไวรัสบีอยู่แล้ว พอร่างกายให้เคมีบำบัดมันทรุดอ่ะ มันก็ไปส่งผลกระทบกับตับ ทำให้ตับบวมโต เป็นตับแข็งขึ้นมาอาจารย์หมอตรวจแล้วก็รู้ว่าเป็นระยะสุดท้าย ก็ได้แต่บอกว่ามีอะไรสำคัญ ที่จะต้องทำก็ทำซะสติไม่มีแล้วตอนนั้น คิดอยู่อย่างเดียวว่า ไม่รอดแล้วเรา คือร่างกายตอนนั้นที่เห็นก็เหมือนซากศพ แห้ง แห้งเขียว เพราะว่า มีปัญหาตับเต็มตัวจะเขียว แม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยยังคิดว่าเราเนี่ยจะตาย ตอนนั้นเดินเดินได้3 ก้าวก็เหนื่อยใจจะขาด คิดว่าจะทำยังไงดีกับชีวิตก็อันนี้ปิ๊งขึ้นมาเลย มานึกถึงตอนที่เราคอเลสเตอรอลสูง ท่านเขียนหนังสือได้ 3-4 เล่ม เล่มแรกคือชีวจิต เล่มที่สอง ก็คือ ชีวิตเริ่มต้นเมื่อ70 เล่มที่3คือกูแน่อ่านแล้วก็ตั้งใจว่า เอาละ เราจะ ใช้วิธี ตามหนังสือนี่แหละ ก่อนที่เราจะตาย ก็หันมาเริ่มปฏิบัติตัวอย่างตั้งใจ ในใจคิดว่า เอาละ ในเมื่อฉันจะตาย ฉันก็ขอทำให้ดีที่สุดได้แค่ไหนก็แค่นั้นจบอันดับแรกคืออาหารไปเลือกอาหารที่ปลอดสารพิษสารเคมีปรุงเกลือนิดๆให้มันรู้สึกว่าอ๋อมันมีรสเค็มนิดหน่อยข้าวก็ต้องเปลี่ยนเป็นข้าวกล้องซึ่งเราก็ไม่คุ้นชินเท่าไหร่จำได้เลยว่าเคี้ยวไป น้ำตาร่วงมันไม่มีรสชาติอะไรที่อร่อยเลยมันมีสิ่งหนึ่งผุดขึ้นมาว่าทำไมเราไม่ลองใช้สติของเรานี่แหละสัมผัสรสมันจะบอกได้เลยว่าอันเนี้ยอร่อย พอเราเข้าใจแล้วเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้อย่างลื่นไหลเริ่มมีความเชื่อมั่นใครจะว่าไงก็ช่างไม่สนใจอ่ะไปงานเลี้ยงงานอะไรเขากินโต๊ะจีนกัน อันนี้ห่อข้าวมากินมันก็ประหลาดไหมล่ะแต่มันคุ้มค่ากันคุ้มค่ากันว่าสิ่งที่เราได้หลังจากที่เราทำเรื่องกิน ได้ ดีพอสมควรแล้วเห็นเขาวิ่งได้เราก็อยากวิ่งได้ มันมีความรู้สึกปวดใจเหลือเกินด้วยความไม่ยอมแพ้เราก็มาทุกวันจาก39เป็น59เป็น19สุดท้ายเราเดินได้เป็นร้อยๆก้าว เพื่อนๆเขาเห็นเราดีขึ้นเขาก็ชวนให้เราเริ่มจ็อกกิ้งเราก็ยังสองจิตสองใจไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหมแต่เราก็เอาละ เริ่มจ็อกกิ้งเบาๆวิ่งเบาๆ100 เมตร200 เมตรแล้วค่อยๆเพิ่มสุดท้ายก็เราวิ่งได้เป็นกิโลจากนั้นแล้วเราก็ มาออกกำลังกายทุกวันไม่คิดเลยว่าเราจะกลับมาได้ขนาดนี้มันค่อยๆเปลี่ยน นะมันไม่ถึงกับว่าเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือจากไม่มีแรงก็เริ่มมีพอไปตรวจเลือดปั๊บเนี่ย อาจารย์หมอแปลกใจค่ามันเริ่ม ใกล้เคียงกับค่าปกติคุณมานพ อันนี้ปาฏิหาริย์เลยนะ เพราะว่า ตอนนั้นน่ะ ผมดูแล้วคุณจะอยู่ได้ไม่เกิน6 เดือนหรอกเราก็มีความรู้สึกภูมิใจอ่ะถ้าชีวิตนี้ ไม่ได้รู้จักชีวจิตเลยคงไม่มีชีวิตอยู่หรอกจากวันนั้นปี 2546 จนถึงบัดนี้ 2562 ผมยังมีชีวิตอยู่ จากอีก6 เดือนตาย แต่ผมยังนั่งหายใจแล้วก็พูดอยู่ ผมอยากจะบอกกับทุกคนเลยว่า แนวทางชีวจิตเนี่ย ช่วยชีวิตเราได้ปัญหา จะมีอยู่อย่างเดียวอยากได้ แต่ไม่ปฏิบัติเราคงจะไม่ได้สิ่งที่ดีๆ จาก ชีวจิต